พี่บอยครับ มีอะไรจะบอกก็มาบอกแล้ว
ครับ เพลงนี้เขาดังแบบสุดๆเลย
โอ้โห ติดชาร์ตได้พอๆกับของเพลงของพี่บอยเลยอ่ะ
โอ้ คือพี่แค่อันดับห้า นี่อันดับหนึ่งซีดซีดซีดเลย นี่จริงๆเลยนะทุกเพลงเลยของเราของ Born to Play แล้วก็ Show Off นะครับถ้าไม่ได้ทุกคนก็คงไม่ไม่ขึ้นไปติดชาร์ตอยู่ข้างบนหรอกครับ
ครับผมครับครับ ถูกต้องครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับ เพราะแรงเชียร์แรงใจและแรงนิ้วของทุกคนนะ
ครับ แรง
ตั้งแต่โหวตให้กับพวกเรามาแล้วออกมาจากบ้านแล้วก็ยังโหวต
ฮะฮะ ใช่ครับ
โหวตเพลงให้กับพวกเราด้วยขอให้บอยอันดับ
เรามีทุกวันนี้เพราะนิ้วใช่ไหมฮะ
เอาเพราะนิ้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับนิ้วของนิ้วทุกๆคนมากนะครับ
นิ้วกด มันคิดได้สองแบบ
ขอบคุณอะไรไม่ขอบคุณมาขอบคุณนิ้วใช่ไหม
ขอบคุณนิ้ว มีเพลงครับไปฝากกันนะฮะเอามีเปลี่ยนใจหน่อยได้ไหมใช่ไหมครับแต่ผมก็จะเป็น
ใช่
อย่าบอกใครเหมือนเดิมครับ
ครับ เชิญคุณลงไปก่อน
ขอบคุณออฟครับ
อ๋อขอบคุณ